เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พ่อของผม ได้นำประสบการณ์ของเพื่อนแกมาเล่าให้ผมฟังอีกทอดหนึ่งครับ ซึ่งพ่อของผมแกก็เล่าไปตามประสา วกไปวนมาบ้าง บางฉากบางตอนผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจ ผมจึงได้เรียบเรียงขึ้นใหม่ให้เป็นเรื่องเป็นราว และส่งมาให้ทางช่องเล่าเรื่องผีได้เล่าให้เพื่อนๆฟังต่อครับ เมื่อปีพ.ศ. 2538 สมัยนั้นลุงสอนเพื่อนของพ่อผมอายุประมาณ 40 ปี ลุงสอนเป็นภารโรงคนใหม่ของโรงเรียนวัดแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัดครับ ก่อนที่แกจะมาเป็นภารโรงนั้น แกเคยไปทำงานเป็นลูกจ้างที่กรุงเทพมาก่อน แต่เมื่อทำไปได้เกือบ5 ปีก็รู้สึกเบื่อหน่าย เพราะถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบ เนื่องจากเห็นว่าแกนั้นเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาและมาจากบ้านนอก เมื่อลุงสอนทนไม่ไหว จึงลาออกจากงานแล้วกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านต่างจังหวัด แต่พอมาอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน พอดีว่าที่โรงเรียนในหมู่บ้านข้างๆเขารับสมัครภารโรง ลุงสอนจึงลองไปสมัครเอาไว้ก่อน เพราะถ้าอยู่ไปวันๆโดยไม่ทำการทำงาน ก็กลัวว่าจะเป็นขี้ปากชาวบ้านให้เขาซุบซิบนินทากัน แล้วแกก็ได้เข้าทำงานที่นั่นครับ แกย้ายข้าวของไปอาศัยอยู่ที่บ้านพักภารโรงของโรงเรียน โดยมีครูพันนบ ครูที่ลุงสอนรู้จักเป็นคนแรกที่อยู่บ้านพักครูใกล้ๆกัน เป็นคนแนะนำหน้าที่คร่าวๆให้ ในวันแรกของการทำงานของลุงสอนนั้น เป็นการปัดกวาดใบไม้ทำความสะอาดซะส่วนใหญ่ และพอถึงตอนเย็นที่นักเรียนกลับบ้านกันหมดแล้ว แกจึงเดินตรวจดูความเรียบร้อยของโรงเรียน ลุงสอนเดินไปตามอาคารไม้เพื่อตรวจดูว่ามีห้องเรียนห้องไหนยังไม่ได้ปิดประตูหน้าต่างหรือเปล่า แล้วแกก็เจอลุงคนหนึ่งที่แกไม่รู้จัก กำลังปิดประตูห้องเรียนอยู่ แกจึงเดินเข้าไปทัก ทำอะไรอยู่เหรอลุง อ๋อพอดีผ่านมา เห็นห้องเรียนเปิดประตูทิ้งอ้าไว้ เลยมาช่วยปิดให้ ขอบคุณครับลุง จากนี้ให้เป็นหน้าที่ผมเองนะครับ ว่าแต่เองเป็นภารโรงคนใหม่ละสิท่า ครับผม แล้วลุงรู้ได้ยังไง ก็ข้านี่แหละภารโรงคนเก่า ข้าลาออกไง เขาจึงได้จ้างคนใหม่มา ฝากดูแลโรงเรียนแทนข้าด้วยล่ะ ลุงสอนก็ตอบไปว่าครับครับ แล้วลุงภารโรงคนเก่าก็เดินจากไป ส่วนลุงสอนก็เดินไปตรวจตาต่อตามหน้าที่ พอตกเย็นแกเพิ่งสัมผัสได้ว่าโรงเรียนวัดแห่งนี้มันช่างเงียบเหงาและวังเวงอย่างแปลกประหลาด แถมบรรยากาศก็เย็นยะเยือกทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว พอแกสำรวจทั่วโรงเรียนแล้ว ก็รีบเดินกลับบ้านพักที่ตั้งอยู่หลังโรงเรียนทันที ในคืนแรกนั้น ขณะที่ลุงสอนกำลังไหว้พระก่อนเข้านอน จู่ๆก็ได้กลิ่นธูปโชยเข้ามาทางหน้าต่าง พอไหว้พระเสร็จจึงลุกออกไปดู แล้วก็เห็นครูพันนบกำลังจุดธูปไหว้เจ้าที่ที่อยู่หน้าบ้านพักครู ซึ่งแกก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยปิดหน้าต่าง แต่ทันทีที่ปิดหน้าต่างก็มีสร้อยพระหล่นลงมา ลุงสอนหยิบขึ้นมาดูจึงรู้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดดัง สงสัยว่าคงเป็นของภารโรงคนเก่าลืมเอาไว้ แต่แกไม่ได้คิดจะเอามาเป็นของตัวเองแต่อย่างใด จึงห้อยไว้ที่หน้าต่างเหมือนเดิมแล้วเข้านอน วันต่อมาขณะที่ลุงสอนกำลังปัดกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านพักครูนั้น ก็มีเด็กนักเรียนชาย 3-4 คนเดินแวะเข้ามาทักทาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไอ้วัน ลุงเป็นภารโรงใหม่เหรอ ลุงสอนก็พยักหน้าตอบไปว่าครับ เป็นยังไงบ้างลุงเป็นภารโรงสนุกไหม ลุงสอนไม่รู้จะตอบยังไง เลยตอบปัดไปว่าก็สนุกอยู่ แล้วลุงสอนก็ถามเด็กๆกลับไป นี่พวกเอ็งรู้ไหม ว่าทำไมภารโรงคนเก่าเขาถึงลาออก จู่ๆไอ้วันก็มีสีหน้าที่หวาดกลัวขึ้นมาแล้วพูดขึ้น เขาไม่ได้ลาออกนะลุง แต่เขาหัวใจวายตาย ตายคาบ้านพักนี้เลย จะเป็นไปได้ยังไง ก็เมื่อวานลุงเพิ่งเห็นเขาอยู่เลย ถ้าอย่างนั้น ลุงคงเจอดีเข้าแล้วล่ะ เพียงแค่เด็กพูดเท่านั้น ลุงสอนถึงกับขนลุกเกลียวขึ้นมา พอเช้าวันต่อมา ลุงสอนถึงกับต้องตักบาตรทำบุญอุทิศไปให้กับภารโรงคนเก่าทันที ซึ่งมันก็ทำให้ลุงสอนรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้น จากนั้นแกก็ไม่เจอลุงภารโรงคนเก่าอีกเลย และคิดว่าถ้าหากเจออีกแกคงต้องช็อกแน่ๆพอสบายใจได้ไม่นานเมื่อเข้าสู่อาทิตย์ที่2ของการทำงาน มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ในเย็นวันหนึ่งที่ลุงสอนเดินปิดประตูห้องเรียนตามปกตินั้น เขาก็ได้ยินเสียงเด็กเล่นกันอยู่ในห้องเรียน ซึ่งตอนนั้นมันเกือบจะ6 โมงเย็นแล้ว ปกติเด็กนักเรียนจะกลับบ้านกันหมด เขาจึงเดินไปดูที่ห้องนั้น แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึง กลับไม่เจอใครอยู่ในห้องนั้นสักคน ลุงสอนถึงกับแปลกใจและงงไปด้วย แต่เมื่อไม่มีอะไรก็ดีแล้ว ซึ่งแกก็ไม่อยากให้มีเหมือนกัน แกจึงรีบปิดประตู แต่ทันทีที่ลุงสอนกำลังล็อกประตู มันก็มีเสียงทุบประตูดังขึ้นจากข้างในห้อง แกถึงกับตกใจผงะถอยออกมาจากตรงนั้น แต่ว่าเสียงทุบประตูก็ยังคงดังอยู่ ถึงแกอยากจะหนีไปจากตรงนั้นแทบจะทันที แต่ก็จำใจต้องเปิดประตูดูก่อนเผื่อว่าจะมีนักเรียนติดอยู่ข้างใน และพอแกเปิดประตูเข้าไป ก็ไม่เจอใครสักคน เท่านั้นแหละครับ แกจึงรีบล็อกประตูเหมือนเดิมแล้วรีบเดินหนีออกมาจากตรงนั้นเลย หลังจากนั้นผ่านมา พอนักเรียนออกจากห้องหลังเลิกเรียน ลุงสอนจะรีบไปปิดห้องทันทีเพื่อไม่ให้มันค่ำไปกว่านี้ และพอปิดห้องเรียนเสร็จ แกก็จะรีบกลับไปที่บ้านพัก โดยไม่ออกมาเพ่นพ่านข้างนอกอีก จนมีอยู่คืนหนึ่งที่ลุงสอนกำลังอ่านหนังสือธรรมะอยู่ในบ้านพัก แกก็สังเกตเห็นแสงไฟวิบวับลอดเข้ามาทางหน้าต่าง แกจึงลุกออกไปดูก็เห็นว่าลักษณะเหมือนคนกำลังถือไฟฉายเดินไปเดินมาแถวแถวแปลงเกษตร ลุงสอนคิดว่าอาจจะเป็นขโมยก็ได้ จึงคว้าไฟฉายเดินออกไปดู แกค่อยๆย่องตามพวกมันไป พอเข้าไปใกล้ ก็เห็นว่าพวกมันมีกัน3 คน เด็ก2 คนและน่าจะเป็นผู้ใหญ่1 คน เพราะเงานั่นมันตัวใหญ่กว่าเพื่อน พอเข้าไปใกล้อีกนิด ก็ได้ยินเสียงพวกมันคุยกัน ลุงสอนจึงจำเสียงนั้นได้ว่าเป็นเสียงไอ้วัน เด็กที่เคยคุยกันคราวก่อน แกจึงเปิดไฟฉายขึ้นส่องไปหาพวกมัน ทำอะไรกันน่ะ พวกมันถึงกับสะดุ้งและพูดตอบกลับมา กำลังหาจิ้งหรีดกันอยู่นะลุง มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแบบนี้ ตกใจหมดเลย ลุงก็นึกว่าเป็นขโมยนะสิ ที่ไหนได้เด็กมาหาจิ้งหรีด แล้วค่ำมืดแบบนี้ พวกเอ็งไม่กลัวกันเหรอวะ ลุงอย่าพูดแบบนี้สิ ยิ่งรู้สึกแปลกๆกันอยู่ แล้วลุงสอนก็ไล่พวกเด็กๆกลับบ้าน โดยบอกว่ามันดึกแล้ว จากนั้นพอจับจิ้งหรีดได้ พวกไอ้วันก็เดินออกไปทางประตูหลังโรงเรียน แต่ทว่าอยู่ๆลุงสอนก็นึกเอะใจขึ้นมา ว่าทำไมพวกมันเดินไปกัน2 คน แล้วผู้ใหญ่อีกคนอยู่ที่ไหน ไวเท่าความคิด ลุงสอนก็รู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังแก และได้ยินเสียงหอบหายใจเหมือนคนกำลังเหนื่อย ทำเอาแกถึงกับเสียวสันหลังวาบขึ้นมา จึงรีบหันขวับไปดูแต่ปรากฏว่าไม่เจอใคร จากนั้นก็รีบเดินกลับบ้านพักทันที โดยระหว่างทางก็ยังรู้สึกว่ามีคนเดินตามหลังมาด้วย แต่พอเข้าบ้านพักได้ มันก็หายไป คืนนั้นลุงสอนถึงกับต้องสวดมนต์ไหว้พระกันยกใหญ่เลยครับ ในวันต่อมาลุงสอนจึงไปถามไอ้วัน ว่าเมื่อคืนมาหาจิ้งหรีดที่โรงเรียนกันกี่คน และได้คำตอบว่าพวกมันมากัน2 คน แถมพวกมันยังบอกอีกว่ารู้สึกเหมือนมีคนวิ่งตามตลอด แต่ลุงสอนก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอให้พวกมันฟังแต่อย่างใด กลัวว่าพวกมันจะกลัวจนไม่เป็นอันต้องเรียนหนังสือ หลังจากนั้นลุงสอนก็เชื่อสนิท ว่าโรงเรียนแห่งนี้มันมีสิ่งลี้ลับอยู่จริงๆซึ่งปกติแกเป็นคนที่กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้กลัวเข้าไปอีก ถึงอย่างนั้นแกก็ไม่ยอมลาออกแต่กลับพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้ เพราะถ้ามนุษย์ไม่รู้จักปรับตัวแล้ว อยู่ที่ไหนมันก็ไม่รอดเหมือนกัน แกคิดแบบนั้น ลุงสอนยังคงทำหน้าที่ตามปกติ และไม่ลืมที่จะรีบปิดห้องเรียนก่อนค่ำ และมีอยู่วันหนึ่งที่แกกำลังเดินปิดห้องเรียนอยู่นั้น จู่ๆก็เห็นตาแก่คนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาวเดินอยู่ที่หน้าอาคารเรียน ด้วยความสงสัยแกจึงรีบเดินตามไป ตาแก่คนนั้นเดินเลี้ยวหายไปที่ข้างอาคารเรียน พอแกตามไปถึงก็เห็นตาแก่ไปโผล่อยู่ที่หน้าบ้านพักครูพันนบ แกจึงเดินเข้าไปหา แล้วก็ถามว่ามีธุระอะไรกับครูพันนบหรือเปล่า ตาแก่นั้นไม่ตอบเอาแต่ยืนนิ่ง ลุงสอนจึงเดินไปเคาะประตูเรียกครูพันนบ สักพักครูพันนบก็เปิดประตูออกมา มีอะไรเหรอภารโรง มีคนมาหานะครับ ไหน ใครกันล่ะ แล้วลุงสอนก็หันไปหาตาแก่คนนั้น แต่ปรากฏว่าไม่เจอแล้ว แกถึงกับเกาหัวและยืนยันกับครูพันนบ ว่าเมื่อกี้ก็ยังยืนอยู่ด้วยกัน เขาคงไปแล้วล่ะ ช่างเขาเถอะ ถึงครูพันนบจะบอกว่าช่างเขาเถอะก็จริง แต่คืนนั้น ลุงสอนกลับเห็นว่าครูพันนบจุดธูปไหว้เจ้าที่พร้อมกับของเซ่นไหว้ชุดใหญ่ แต่ลุงสอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตาแก่ที่เขาเห็นหรือเปล่า จนเวลาผ่านไป1 เดือน แกก็เห็นตาแก่คนนั้นอีกครั้ง เมื่อตอนที่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้น คือมีอยู่วันหนึ่งในช่วงพักเที่ยงที่ลุงสอนกำลังซ่อมท่อน้ำจู่ๆก็มีเสียงนักเรียนร้องเอะอะโวยวาย ลุงสอนจึงรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าเป็นไอ้วันนอนร้องโอดโอยอยู่ ซึ่งดูจากรูปขาที่บิดงอผิดปกติแล้ว ก็คาดว่าไอ้วันคงจะตกลงมาจากแท้งน้ำที่อยู่ใกล้ๆจนขาหัก แล้วแกก็บอกให้นักเรียนคนหนึ่งรีบไปบอกครูให้โทรตามรถพยาบาล จากนั้นไม่นานก็มีรถพยาบาลเข้ามาในโรงเรียนและนำตัวไอ้วันไป พอนักเรียนแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ขณะนั้นนั่นเองสายตาของลุงสอนก็เหลือบไปเห็นตาแก่ที่นุ่งขาวห่มขาว ยืนอยู่บนแท้งน้ำที่ไอ้วันตกลงมาและกำลังจ้องมองมาที่เขาอยู่ ลุงสอนจึงรีบปีนบันไดแท้งน้ำขึ้นไปหา เพราะคิดว่าตาแก่นั่นอาจเป็นคนผลักไอ้วันลงมาก็ได้ แต่พอขึ้นไปถึงแล้วกลับไม่เจอใครสักคน ตอนนั้นลุงสอนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตาแก่นั้นหายไปไหน แต่เอาเป็นว่ารอให้ไอ้วันมันหายก่อนแล้วค่อยไปถามมันอีกที จนเวลาผ่านไป ไอ้วันก็ออกจากโรงพยาบาลและกลับมาเรียนตามปกติ ครูพันนบก็เรียกไอ้วันมาทำโทษย้อนหลัง เนื่องจากมันทำผิดกฎ ที่ห้ามนักเรียนคนไหนปีนขึ้นแท้งน้ำอย่างเด็ดขาด ซึ่งไอ้วันก็ยอมรับโทษแต่โดยดี แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องแปลกๆที่ไอ้วันเล่าให้ฟังครับ คือตอนที่ไอ้วันมันปีนขึ้นไปบนแท้งน้ำเพื่อจะเอื้อมเอามะม่วงให้ถึง จังหวะที่กำลังเอื้อมไปหยิบมะม่วงนั่นเอง จู่ๆมันก็รู้สึกเหมือนมีใครมาผลักที่หลังมัน จนมันเสียหลักจะตกลงมา แต่มืออีกข้างของมันก็เกาะขอบแท้งน้ำไว้ได้ และในขณะที่มันเกาะไม่ไหวและมือจะหลุดอยู่แล้วนั้น มันก็มีตาแก่คนหนึ่งยื่นมือมาคว้าแขนมันไว้ จนมันตกใจ พอมันตกใจก็กระชากมือหลุดออกและตกลงจากแท้ง ตอนแรกที่ไอ้วันมันเล่าก็ไม่มีคนเชื่อ เพราะใครๆก็รู้ว่าไอ้วันมันเป็นคนชอบแต่งเรื่องหลอกคนอื่น แต่ลุงสอนที่อยู่ด้วยก็ช่วยเป็นพยานว่าเห็นตาแก่คนนั้นเหมือนกัน ทำเอาเพื่อนๆของไอ้วันอึ้งไปเลยทีเดียว และสุดท้ายครูพันนบก็เอ่ยขึ้นมา ว่าตนเองรู้จักตาแก่คนนั้น ครูพันนบยังเล่าต่อไป ว่าตาแก่คนนั้นคือปู่ของแกที่ตายไปนานแล้ว ท่านเคยเป็นครูใหญ่ที่นี่ และมีส่วนร่วมในการซื้อที่ดิน อีกทั้งพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ด้วย แม้ท่านจะตายไปแล้ว แต่วิญญาณของท่านก็ยังสถิตอยู่ที่นี่ เปรียบเสมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางคอยคุ้มครองดูแลนักเรียน ไม่ให้เป็นอันตรายจากภูตผีปีศาจที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้เหมือนกัน แล้วครูพันนบก็แนะนำว่าต่อไปนี้ เวลาจะเข้าจะออกโรงเรียน ถ้าจะให้ดีก็ยกมือไหว้ท่าน ท่านอยู่ที่ศาลพระภูมินั่นแหละ เพื่อที่ท่านจะได้ปกปักรักษาดูแลเรา ทุกคนที่ได้ฟังครูพันนบเล่า ต่างก็ขนลุกเกลียวไปตามๆกัน จากนั้นมานักเรียนทุกคนรวมถึงลุงสอน ก็ทำตามคำแนะนำของครูพันนบ แล้วลุงสอนก็ไม่โดนผีหลอกอีกเลย จนเย็นวันหนึ่งที่แกนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านพักนั้น ก็มีคนมาเรียกแกที่หน้าประตู ทันทีที่แกเปิดประตูออกไปเท่านั้นแหละ ก็ถึงกับตกใจจนหน้าซีด ขาของแกแข็งทื่อจนขยับไปไหนไม่ได้ เมื่อเห็นลุงพานลงคนเก่ายืนอยู่ต่อหน้า ข้าแค่จะมาเอาพระที่ข้าลืมไว้ เอ็งไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้ ลุงสอนพูดอะไรไม่ออกได้แต่ยืนนิ่งเหมือนคนสติหลุดไปแล้ว ถ้าเอ็งไม่พูดอะไร ข้าจะขอถือวิสาสะเดินเข้าไปเอาแล้วนะ จากนั้นแกก็เดินไปหยิบสร้อยพระที่ห้อยไว้ตรงหน้าต่างแล้วเดินกลับออกมา ขณะที่กำลังจะกลับก็เจอกับครูพันนบที่หน้าบ้านพักพอดี อ้าวลุงชัย มาทำอะไรเหรอ ผมมาเอาสร้อยพระที่ลืมไว้นะครู และทำไมนายสอนถึงยืนอึ้งเหมือนตกใจกลัวอะไรแบบนั้นเล่า ก็ไอ้วันหลานผมนะสิครู มันไปหลอกเขาว่าผมตายแล้ว และเป็นผีมาหลอกเขา พอครูพันนบได้ยินก็อดขำไม่ได้ จากนั้นลุงชัยพาลงคนเก่าก็จากไป ทิ้งให้ลุงสอนยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น